สวัสดีครับ วันนี้ CRYPTO พารวยพามาทำความรู้จักกับเหรียญของคนไทยนะครับ ที่ตอนนี้ดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะแล้วก็ไปขึ้นเทรดในเว็บสำคัญสำคัญเว็บดังๆของโลกด้วย มีอะไรกันบ้างมาดูเหรียญแรกนะฮะเหรียญแรกนี่ก็คือเหรียญ OMG นะวัตถุประสงค์ของเหรียญนี้คืออะไร โอ้โห เรื่องของค่าธรรมเนียมนะฮะสามารถทำธุรกรรมโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง เพราะฉะนั้นก็ประหยัดค่าธรรมเนียมได้เยอะเลยทีเดียวนะตอนนี้ Market Cap ก็โอ้โห38,000 ล้าน เยอะมากเยอะมาก อีกเหรียญหนึ่งนะเหรียญ Alpha Alpha เนี่ยก็เป็นเหรียญที่ใช้ในการล็อกหรือว่า staking เพื่อยืนยันธุรกรรมและก็ปล่อยกู้นะฮะเหรียญนี้ตอนนี้ก็มีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยประมาณ 14,000 ล้านบาทนะโอ้โห เยอะจริงๆ อีกเหรียญนะครับ แบนครับ BAND เหรียญนี้ก็ใช้ทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่นะฮะในการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกความเป็นจริงเข้าไปใน Smart Contract นะตอนนี้มูลค่าของตลาดก็อยู่ที่ประมาณ 9,400 ล้านบาท อีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ เหรียญ JK เหรียญ JK อันนี้น่าจะมาอันดับ 3 นะฮะ เหรียญ JK นี่วัตถุประสงค์ก็คือ โอ้โห ใช้ในระบบนิเวศของเกมออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Juggerverse เดี๋ยว Juggerverse เนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะสำหรับเหรียญนี้น่าสนใจมาก ตอนนี้ Market Cap ก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้านบาทนะสำหรับเหรียญ JK อีกตัวหนึ่งก็คือ SIX นะฮะ6นี่แหละ SIX เนี่ยนะอันนี้ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือว่าจะนำไปลงทุนบนแพลตฟอร์มที่รองรับก็ได้เพื่อทำกำไร และก็ต่อยอดสินทรัพย์ที่ถือครอง ตอนนี้เหรียญนี้ก็มีมูลค่าการตลาด Market Cap อยู่ที่ 3,700 ล้านบาทนะและตัวสุดท้ายนะฮะ Firo นะครับ เหรียญนี้นะก็ใช้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวในการทำธุรกรรม ไม่มีใครสามารถรู้ข้อมูลการทำธุรกรรมของผู้ถือเหรียญบนบล็อกเชนได้ ตอนนี้ Market Cap ก็อยู่ที่ประมาณ 3,300 ล้านบาทนะอันนี้ก็คือเหรียญของคนไทยนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะเดี๋ยวจะค่อยๆเจาะไปทีละเหรียญนะฮะเผื่อใครสนใจ โดยเฉพาะเหรียญ JK นะฮะเราติดตามในคลิปต่อไป เพราะเหรียญนี้ตอนนี้ก็จะOKX เนี่ยซึ่งเป็นกระดานเทรดเหรียญเนี่ยที่ใหญ่ติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลกเนี่ยก็จะนำเหรียญนี้เข้าไป list ในกระดานแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับปี 2022 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของเหรียญ JK ให้ฟังสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ